วันนี้นะคะเราก็ได้โอกาสเลยมาเจอเจ้าของร้านนะคะคุณหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหวานมาที่นี่นานแล้วหรือยัง
ประมาณ 13 ปีค่ะ
13 ปีแล้วร้านอาหารเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วตรงนี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่
ตอนนี้สาขาที่เท่าไหร่แล้วพี่เจตอบ สามค่ะสาม
สาขาที่สาม
ใช่
อาหารอร่อยมากนะคะอันนี้แบบเหมือนแรงบันดาลใจอะไรที่แบบว่าเราสามารถที่จะมา mix กับของคนไทยกับให้เขารสชาติมากลมกลืนกันอะ
ส่วนมากก็เอามาผสมกันนี่แหละค่ะแต่ว่าไม่ได้รสจัดไม่ได้รสจัดเหมือนคนไทยเราเนาะ
อ่า ใช่ใช่คือจัดแต่ว่าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมาก
เออใช่มันก็จะอร่อยอืมและอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงไหนอะ
ใช่ อยู่ที่ Kings Grove ค่ะ
เชิญมานะคะ
แถวแอร์พอร์ตเลยนะคะแวะได้
เออใช่ถ้าเกิดว่าใครนะมาซิดนีย์นะคะมาออสเตรเลียนะคะอย่าลืมนะร้าน The Great กับร้านอะไรนะ
ไทยแอดดิกค่ะ
ไทยแอดดิก
แล้วก็ออซัมไทย
ออซัมไทยค่ะเชิญเพื่อนๆมานะคะ แล้วมากันนะ
บ๊ายบายไปแล้ว